ครับสวัสดีนะครับนี่ อ่าวันนี้เรามาดู การทำงานนะครับของนี่เลยไอ้หนุ่มรถไถ นะครับนะอ่าเป็นการปรับพื้นที่นะครับเพื่อที่ จะทำโครงการนะครับเกี่ยวกับการ หน้าบ้านสวย นะตามโครงการของทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะครับซึ่งวันนี้ ท่านนายกมาริสาดวงสงฆ์นะครับได้ สั่งการนะครับให้ทาง พนักงานของเรานะครับนี่ไถพรวน นะฮะดินนะที่เราได้มีการถมเอาไว้บริเวณหน้าที่ทำการอบต.ชัยบุรีของเรานะครับ นะซึ่งก็อยู่ชิด เขตทาง ถนนสายสองหนึ่งสองพอดีนะครับนี่ นะโดยมีความยาวก็น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยเมตรนะครับ นะโดยเราจะ ทำการ ปลูกผักนะครับ เนี่ยในจุดตรงนี้เลย นะฮะนะสักประมาณแปลงสองแปลง นะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งครับอยู่ตรงโน้นเลยนะครับ นะส่วน แปลงที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับนะที่กำลังไถอยู่นี้ นะเห็นทางท่านนายกบอกว่า จะหว่านเมล็ดพันธุ์นะครับในส่วนของ อดอกไม้หรือเรียกว่าผักเสี้ยนฝรั่งนะครับ นะให้เต็มพื้นที่บริเวณด้านหน้านี้เลยนะครับนี่ นะซึ่งวันนี้เราเองได้ทำการไถพรวนนะครับ นะโดยรถไถของอบต.นี่แหละนะครับนี่เห็นไหมเพิ่งซ่อมมานะครับ นะแล้วก็จะทำการไถเพื่อที่จะ พรวนดินขึ้นมานะครับแล้วก็ตีแปลง โดยเราจะทำทางเข้า ประมาณสักสองจุดนะครับ นะโดยจะใช้ พื้นที่ในส่วนของป้ายอบต.เป็นหลักนะครับ เห็นไหมฮะนี่ก็คือการไถในรอบที่สองนะครับ นะแล้วก็ดินที่เขาเอามาถมก็เป็นดิน ที่มาจากทางทุ่งนานะครับนะก็เรียกได้ว่า มีคุณสมบัตินะครับเพียงพอที่จะ ทำการนะครับหว่านเมล็ดได้แต่ตอนนี้นะ ยังต้องรอในส่วนของรถดับเพลิงซะก่อนนะครับนะเพราะว่า รถดับเพลิงของเราเข้าอู่อยู่นะครับ นะแล้วก็ช่วงนี้ ฝนก็ไม่ตกนะครับ นะทำให้การหว่านเมล็ดพันธุ์นะซึ่งคิดว่าน่าจะใช้เวลา เป็นเดือนนะครับนะกว่าที่จะ งอกขึ้นมานะครับนี่ นะไม่ว่า อาจจะเป็นยังไงนะครับก็ รอลุ้นและติดตามกันก่อนนะครับนะว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับนะ ในช่วง สองสามเดือนนี้นะฮะจะมีความงามเกิดขึ้นในช่วง หน้าฝนนี้หรือไม่ยังไงนะครับหรือว่าแล้งนี้ยังไงนะครับ นะเพราะว่าผักเสี้ยนฝรั่ง ก็เป็นดอกไม้ที่ทนทนแล้งอยู่เหมือนกันนะครับ นะเดี๋ยวยังไงก็ขอให้พี่น้องติดตามนะครับ นะว่าหน้าบ้านสวยแบบนี้ นะมันจะออกมา เป็นยังไงนะครับ นะโดยเราก็จะเปิดจุดในส่วนตรงนี้แหละนะครับนี่ ตรงเสาไฟฟ้านี่แหละนะครับ นะให้เป็นจุดเข้าไปถ่ายภาพหน่อยหนึ่งนะครับ นะโดยสองฝั่งก็จะแบ่งออกเป็นผักเสี้ยนฝรั่งเนี่ยสองสองพันนะเห็นเห็นท่านนายก จะเตรียมเอาไว้สองพันนะฮะ นะพันอะไรผมก็จำไม่ได้แล้วนะเพราะว่าไม่มีความรู้ในส่วนของเรื่องตรงนี้นะครับ นี่นี่ก็คือ ด้านหน้าบริเวณนะครับนะติดชิดถนนหมายเลขสองหนึ่งสองสี่เลนแห่งนี้นะครับ นะเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังให้เจ้าหน้าที่เขา มีการไถ นะครับให้มันเต็มพื้นที่นะครับนี่ นะโดยจะมีนี่แหละป้ายอบต.ชัยบุรีนี่แหละเป็นเป็นศูนย์กลางนะครับ นะฮะแล้วก็ ด้านหน้านี่ก็จะเต็มไปด้วยดอกไม้เลยแหละนะครับ นะด้านข้างขนาบ นะด้านข้าง ตรงชิด ริมถนนทางเข้าออกเราก็จะทำเป็นผักสวนครัวนะครับนะก็จะมีผักสวนครัวแปลงใหญ่ สองสามแปลงนะครับ นะฮะเพื่อที่จะให้มันครบในส่วนของนี่แหละฮะนะการเป็นตัวอย่าง ในส่วนของการทำให้ อาคารสำนักงานนะครับหรือว่าบริเวณมีความสวยงามนะครับนี่ นี่ก็คือโครงการดีๆนะครับที่อยากจะบอกพี่น้องนะก็มาเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ นะเออนะเป็นทั้งเกษตรกรก็เป็นแล้วนะครับนี่ เห็นไหมฮะนะอาชีพต่างๆคนท้องถิ่นต้องทำได้หมดครับ เห็นไหมฮะ นี่คนที่ขับนี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ขับรถขยะนะ เสร็จขับรถขยะก็มาขับรถไถต่อนะครับเพราะว่ารถขยะคันนี้เป็น เป็นรถรถไถที่ใช้สลับดัน ดันบ่อขยะครับ นะก็นำมาใช้ประโยชน์ในในอบตของเราเห็นไหมครับ
From the streets of our town, follow
คาดว่านะถ้า มีฝนตกเข้ามานะครับหรือ รถดับเพลิงของเราเสร็จนะครับ
Everyone is not
เราก็จะดำเนินการ ในส่วนของการหว่าน นะซึ่งส่วนหนึ่งเราได้เตรียมปุ๋ยเอาไว้แล้วนะครับนี่ เห็นไหมฮะนี่ กองปุ๋ยเห็นป่ะนะครับนี่นะฮะ นี่นะก็คือกองปุ๋ยที่เราได้เตรียมเอาไว้นะครับนี่ นะก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กระสอบได้นะครับ นะก็มาลุ้นกันนะครับมา มาติดตามนะครับเดี๋ยวแอดมินจะ อัปเดตนะครับในส่วนของการ เรียกได้ว่าการปลูกนะครับนะฮะการทำกิจกรรม ในส่วนตรงนี้นะครับนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออัปเดตแล้วก็ รายงานให้กับทุกท่านได้รับทราบเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม